สวัสดีครับ มื้อนี้มาสั่งหมาล่าไปกินครับ มาส่งลูกค้าแถวไทรม้า มา มาสิบบาท ห้าบาทก็มีเป็นผักครับ แต่ผมจะไปหยิบไปกินที่รถ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงกว่าๆแล้วครับ ตลาดไทรม้าเนี่ย บัตรคิว ประมาณห้านาทีนะครับสิบนาทีประมาณผมกำลังย่างเลยครับ ราคากันเลย ตลาด คนหลายนะครับ หลายอย่างหลายกินน่ากิน แต่ว่า สิพาไปกินอยู่ท้ายรถครับมื้อนี้ บ่ได้ลงคลิปโดน ตื่นตื่นจักหน่อยหนึ่ง คนหลายเลยครับ ใส่แมสทุกคน โอ้เนื้อก็มีฮะ แผงเนื้อ โอเคโอเคเดี๋ยวไปกินที่ท้ายรถกันครับ สวัสดีครับต่อครับ หลังจากซื้อมาแล้วครับ นี่ครับ จะเป็นหมาล่า น้ำเต้าหู้กับข้าวโพดครับ น้ำเต้าหู้คือจิ กัดก้นดูดกินเลยครับ โอ้ผมครับ เรือกำลังมาครับข้ามฟาก นี่ครับ จุดประสงค์คือจะถ่ายให้มึงวิวครับ วัด ไทรม้าเหนือนะครับเนาะ หกโมง ถ้าละเครื่องเนาะครับ ผมผมผมจะไปผมจะไปนั่งกินอยู่มุมผมครับ อันนี้อยู่ฝั่ง ฝั่งบางบัวทองนะครับฝั่งทางนี้ ฝั่งทางผลฝั่งกรุงเทพครับ สะพานพระนั่งเกล้าผมเนี่ยผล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  ทางผล พูดนะอยู่นั่งกินอยู่ผลครับ โอ้เรือใหญ่กับมี่ครับ ครับ กินมาล่าบรรยากาศ ข้างๆแม่น้ำเจ้าพระยามือนี่ บ่ได้ลงคลิปโดนนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อคนที่ยังติดตามกันอยู่ครับ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ มัน ยากนำหาเงินหาคำ คนนี้ โอ้เรือครับ ยามแลงพอดี คุณนะครับ โอ้เรือลำบักใหญ่เลย หน่วยเฮ้ยจะถ่ายคลิป ท่องเที่ยวเลยบ่เหรอ <laughs> นี่แหละครับ คำใสก็กินข้าวหันนะครับแล่นแก๊บ อันนั้นสะพานอ่า ที่สร้างใหม่ครับ ตลาดราชพฤกษ์ไป ท่าน้ำนนท์นั่นนะ บรรยากาศยามแลงนะครับ โอ้ พุ่นน่ะ ขยายบ่ชัดบ่ชัดปานใด อืม นี่แหละครับ อังเที่ยก็ไป ติดค่ำติดมืดแถว สมุทรปราการแถว สมุทรสาครแถวหยังก็เรื่อยเปื่อยครับ ห้องไว้แต่อาบน้ำซื่อ นะครับ ในกรุงเทพ โอเคครับโอเคเดี๋ยวมากินใน หมาล่าครับ กับพื้นเท่านี้นะแบบลูกทุ่งเลย บรรยากาศข้างแม่น้ำเจ้าพระยา ขอบคุณอีกเท่านึงเด้อครับผู้ใดยังติดตามกันอยู่ ก็ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับช่วงนี้ ยากนำขับรถโอเคครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีหน้ากล้อง หน้าดำคำเครียดหาเงิน นี่ครับ หมาล่าสั่งเพิ่นว่า เอาเผ็ดปานกลางมาครับ มันจะมีเผ็ดเผ็ดแบบโหดโหดร้ายครับ เผ็ดแบบคักนั่นแหละแต่ว่าผมสั่งแบบ เผ็ดปานกลาง ใส่ถุงกินจั่งซี้เลยครับบ่ได้เตรียมหยังเลยโอ้บ่ได้เอาน้ำมานำครับในรถ นี่ อีกเป็นผักผักรวมแล้วก็เห็ดแล้วก็หมูนำ โอ้ลม โอ้ลมดีครับ หามุมกว้างครับเออมันจั่งเห็นไอ้ วิวนำฮะ มันกันน่ะหมาล่าไอ้ แถวไทรน้อย แถวนู้นนะครับแซ่บบ่ อืม อันนี้หมู อืม แซ่บไหมครับ ลองคิดแบบลูกทุ่งเลยครับคลิปนี้ อย่าว่ากันเด้อครับ บ่ได้เตรียมการหยังแหม นี่ครับ อืม บรรยากาศยังชิลเลย โอ้ ครับตัวบ่เผ็ดปานใดครับ ทางเพิ่นบ่ให้เผ็ดนะ เห็ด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  ข้างวัดไซมา วัดไซมาเหนือนะ อืม นะ แซ่บครับ หอมกินหมาล่า ฟังผมฟังเข้ากรุงเทพด้วยครับ ตรงไปเนี่ยครับ สะพานพระนั่งเกล้ามันมีสองตัวครับตัวตัวเก่ากับตัว ตัวใหม่ครับสะพานบรูแล้ว ตามเข้าไป ไปเป็นแค่ไร่อิหยังไปแล้วครับ หมูอีกเส้นหนึ่ง อืมแซ่บอยู่ครับ อืม หอมหอมเครื่องมาละ โอ้ก็จะมึง กินมาละเด้อ อืม โอ้ ร่มเย็นวีวีครับ หกโมง ดีกว่า อืม อืม อันนี้เป็นข้าวโพดป่ะนี่ อืม อืม หอมข้าวโพด อืม ฟังปุ่นอาจจะมี มัสยิดครับเพิ่นกำลังเทศอิหยังก็ผมเอิ้นบ่ถูกตัวเด้อครับ ฮะ อืม เรากินแล้วยังมีผ้ารอมึงจะข้าวหนึ่งครับ เก็บบรรยากาศยามแลงครับโอ้ ในการเนาะครับ อยู่ใต้สะพานพระนั่งเกล้าเด้อครับที่มีทางวนลงมาอยู่ครับ ข้างหลังวัด วัดอย่างไรวัดไซม้าเหนือนะครับ อืม เห็น มาถ่ายเมืองวิวครับไอ้ ทดสอบมาล่า ตลาดไส้มาพร้อมครับ เมืองวิวสวยๆพุ่นล่ะ กระเจี๊ยบก็มีครับ อืม อืม โอ้เริ่มเผ็ดแล้วได้บัดนี้ อืม นั่งบ่ได้มาบัดนี้ อืม อืม กินเร็วจังหน่อยนะบัดนี้เผ็ดเลยแบบ อืม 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 กินเบิดแล้วครับงั้นจะไอ้กระเจี๊ยบ อืม โอ้โห โอ้เรือใหญ่มากพอดีครับ นะ เรือใหญ่มากพอดี เรือท่องเที่ยว กำลังจะไปทางพุ่นเป็นอยุธยาแล้วครับผมขาล่องไปทางพุ่น มื้อนี้เพิ่นยังว่าฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ครับแต่ว่าบ่ได้เห็นอยู่ บ่ได้เห็นจักเปอร์เซ็นต์อยู่ผ่าน <laughs> ขับรถมื้อนี้ แต่ว่ากำลังสิตั้งเข้าครับฮะ ครับ อืมเบิดแล้ว มันเบิดแล้ว แต่ว่าข้าวโพดเดี๋ยวจิไป กินน้ำตะก่อนนะครับจึงสิกินข้าวโพด มันจีแค้น อืม ฟังบรรยากาศหน่อยนึงครับ ก่อนจบคลิป อ่ะ โอ้เผ็ด โอ้บรรยากาศก่อสร้างครับ กำแพงกันน้ำมาแล้วครับ อืม อืม นี่มาสยิดพอดี นี่แหละครับ อาชีพผมก็ได้ ครับแก๊บครับ เขาไม่ค่อยได้กินหรอกครับอยู่ห้อง เขาอีกเท่านึงก็แล้วแต่ครับ ทางเดียวก็ นอนในรถไปเลย อ่าบรรยากาศดีแล้วครับยามแลง รถไฟฟ้าก็มีเด้อครับดูนะ โอ้ม่วนเลยว่ะ อ๋อ ทางนี้เป็นวัด สาหน่อยนึงครับกล้องมั่ว กล้องโทรศัพท์ วัดไซไม้เหนือเอ้ยไซม้าเหนือนะครับฟัง บอกก็ไม่ถือ โอ้ โอ้ลมมาครับ โอเคครับ คลิปนี้จบคลิปแค่นี้นะครับเด้อครับมาถ่ายบรรยากาศให้มึง แถวแม่น้ำเจ้าพระยาครับฟัง ทางโน้นนะครับบางบัวทองไซมา โอเคครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า